Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ เชิญรับชม NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทย ซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ บริการฟรี เจ็ด โรงพยาบาลในไทเปตรวจโรคโควิด รัฐบาลกลางออกระเบียบสั่งห้ามแรงงานต่างชาติออกนอกพื้นที่ ให้เกียรติแรงงานต่างชาติในเขตเทาหยวน ร่วมส่งเสริมการบูรณาการในท้องถิ่นอย่างทั่วถึง มิติใหม่ มองทะลุคุณค่าแรงงานต่างชาติ เปิดตัวนิทรรศการภาพถ่ายออนไลน์กับความร่วมมือแรงงานต่างชาติชาวฟิลิปปินส์ บริการฟรี เจ็ด โรงพยาบาลในไทเปตรวจโรคโควิด เนื่องด้วยวัตถุประสงค์ของการค้นหาผู้ป่วยที่อาจจะไม่แสดงอาการ คุณเคอเหวินเจ๋อ นายกเทศมนตรีเมืองไทเป ได้ออกมาประกาศข่าวดีสำหรับ เจ็ด โรงพยาบาลจะดำเนินการตรวจ พี ซี อาร์ ให้กับประชาชนได้ฟรี โดยมาตรการนี้ไม่จำกัดว่าจะเป็นพลเมืองของไทเปหรือไม่ ซึ่งเป็นมาตรการที่กำหนดเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อในเมืองไทเปและเมืองนิวไทเป รัฐบาลกลางออกระเบียบสั่งห้ามแรงงานต่างชาติออกนอกพื้นที่ เนื่องจากเกิดกรณีของการติดเชื้อคลัสเตอร์ที่โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ในเมืองเหมียวลี่ คุณซูเหยาชาง ผู้ว่าราชการเขตเมืองเหมียวลี่ ประกาศสั่งห้ามแรงงานต่างชาติเดินทางออกนอกพื้นที่ เพื่อควบคุมการแพร่กระจายของโรคระบาด มาตรการนี้ถูกตั้งคำถามจากผู้คนมากมายถึงประเด็นต่อสิทธิเสรีภาพแรงงาน และทำให้เกิดผลกระทบอื่นๆตามมาอีกหรือไม่ ทางศูนย์บัญชาการการแพร่ระบาดกลางของไต้หวัน เน้นย้ำทันทีถึงมาตรการป้องกันโรคระบาด ทั่วประเทศไต้หวันมีความสอดคล้องและเตือนรัฐบาลเหมียวลี่ให้ร่วมมือติดตามการป้องกันโรคระบาด ให้เกียรติแรงงานต่างชาติในเขตเทาหยวน ร่วมส่งเสริมการบูรณาการในท้องถิ่นอย่างทั่วถึง เพื่อส่งเสริมสิทธิแรงงานสำหรับแรงงานเมืองเทาหยวนได้เปิดตัวสิ่งพิมพ์พิเศษด้านแรงงาน ซึ่งรวมถึงกฎหมายท้องถิ่น นโยบาย สวัสดิการแรงงาน และวิเนตวิทยาอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นผู้อยู่อาศัยใหม่หรือแรงงานต่างชาติ พวกเขาล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเทาหยวน เพื่อการส่งเสริมการรวมกลุ่มของชาติพันธุ์ในท้องถิ่น และส่งเสริมวัฒนธรรม เพื่อความเป็นมิตรและความหลากหลาย มิติใหม่ มองทะลุคุณค่าแรงงานต่างชาติ เปิดตัวนิทรรศการภาพถ่ายออนไลน์กับความร่วมมือแรงงานต่างชาติชาวฟิลิปปินส์ เนื่องจากในช่วงการยกระดับมาตรการที่ สาม สถานที่ต่างๆ ถูกปิดงดให้บริการ วันโฟร์ตี้ องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ได้เปิดตัวนิทรรศการแรงงานข้ามชาติออนไลน์ ผู้ชมจะได้รับเชิญให้มาร่วมสนุกผ่านมุมมองสามมิติที่ผสานระหว่างประสาทสัมผัสทั้งภาพและการได้ยิน เราจะเห็นถึงศักยภาพของแรงงานต่างชาติอย่างมีเอกลักษณ์ในมิติที่มากกว่าคำว่าแรงงาน